มามาพี่น้องกินข้าวเช้านำกันมื้อนี้ ครบทีมงานเลย คือว่า
อืม
สมควรเติมมื้อนี้ได้ลาบไก่พี่น้อง ผักกอกผักแกมเฮากับประมาณนี้พี่น้องมามามา แซ่บๆนำกัน บ่เว้าหลายใหญ่หางพี่น้อง <coughs> อาบเช้าเฮากับประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ย ง่ายอยู่ง่ายคือเก่า บ่หลายลงมือเลยพี่น้องเอ้ย
คำโตๆเลย
มีมีน้ำซุปมีน้ำมาสด ไปแล้วมาแล้วมา บอกแก้วบอกแก้ว มาแล้วมา อย่าน้อยใจนะ
ง่อนๆกันนะ
อย่าแก่เข้ามา ประมาณนี้พี่น้อง กินง่ายอยู่ง่ายคือเก่าพี่น้องเอ้ย
มันจะเคลียร์เตอร์เบิดอยู่นี่ มาพอกันคือเก่าพี่น้อง ลาบไก่มื้อนี้
ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ทีมงานเฮา
แซ่บ
ทางนี้ก็แพ้พี่น้องเอ้ย
นี่นี่สิ
อือ มันจะไปเดินนั่งแบบ
มามาพี่น้องนี่นี่นี่
มาพอกันคือเก่าอีเลยพี่น้อง ที่เมืองลาบไก่ เมืองเด็ดลาบไก่มามาพี่น้อง แซ่บๆเหมือนกันเมืองที่เขาเต็มถ้วยไฟมา แซ่บๆโลด แบบเรียวๆเราได้ทายเลยลงเลยเลย
อืมดีนะ
อืม แกงอ่ะ ได้ไหม
ถ้าไปเด็ดออกจากพวก
อืม
เอา น่ากลัว
ข้าวเช้าเฮาซ้ำข้าวเพลพี่น้อง
นี่เลยจ้า
จนสิสิบเอ็ดโมงจะได้กินข้าวเช้า ถือว่าสมควรเติบ ข้าวเพลเฮาเป็นข้าวแลงพี่น้องกินมื้อละคาบสองคาบนั่นแหละ
มันเรียกแบบนั้น มันกินเนื้อแบงมา
การใช้ชีวิตอยู่นี่ก็ถือว่า
บ่
มันจะได้ของตัว
ยุ่งยากแต่มีความสบายอย่างหนึ่งได้พี่น้อง มีสบายแล้วก็มีความยุ่งยากนำหั้นแหละ
อืม อืมปนแบบ
หลับได้
บ่ทันได้บ่ไปเฮ็ดมาบ่
งาน
บ่แบ่ง เอาถือแบ่งไว้ว่า
มันคือ มันก็เลย
เฮ้ย
อย่างนี้
ประมาณนี้แหละพี่น้อง <coughs> การใช้ชีวิตในไทยก็ถือว่าบ่ได้ยุ่งยากปานใดเนาะ มีความสำบายหลาย แล้วแต่บางบ่อน บางบ่อนที่เจ้านายบ่ดีเพิ่นก็หายเพิ่นก็ด่าแหล้วพี่น้องเอ้ย แต่บางนี้ก็ถือว่า ดีเติบหั้นแหละ ลืมกินรสดี อืม
ยายใส่รสดี ไอใส่รสดีรสดีมีจากไหนด้วย อยู่นี่
แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อแจ้งเตือนคลิปเฮาต่อไปว่าเฮา สิได้หยังมาสู่พี่สู่น้องกินอีก
ไม่อยากมั้งนะ
อาหารเฮาก็วงเวียนประมาณแค่นี้แหละพี่น้อง
มาแข่งนี้แล้วซื้อมาเอามาเลยไปเก็บเอาแทน
ซื้อ คือมาเก่งสวรรค์
แกงเขียวหวาน กินเบิดหมู่บ้านมันอยู่วะ คันว่ากระปุ่นไผสิกินกี่เดียวไปบ่ สามโล
ฮะ
สามโล
นี่เนาะอันนี้กัน นี่ก็ได้ บ้านเฮาทำมันช่องโล มันเป็นกินกินหนอมันคือกันเนาะ กิน
เออเขาก็สิตำใส่ตีนไก่เป็นไง เขาก็สิสอนไป
คลิปเฮามาฮอด <coughs> ฮอดนี้ก็คือสิได้อำลาพาจากพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามืดแล้วเฮาก็ถือว่าอิ่มนะ ภาคเช้าก็คือ ถือว่าที่จบลงเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง ถือว่าอิ่มพอสมควรแต่ขอมกขอบใจผู้ที่เข้ามากดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้อง ตามนั้นแหละพี่น้องฝากคือเก่า